ถามท่านปลัดนะคะ ความสำเร็จของกระทรวงอุตสาหกรรมในการส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียว ในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมสีเขียวเป็นสิ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินการมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับก็สิ่งสำคัญก็คือทำให้ อุตสาหกรรมนี้มีการเติบโตแบบยั่งยืน และก็ทำให้ทั้งประชาชนสิ่งแวดล้อม และก็การยอมรับจากต่างประเทศนะครับทั้งผู้ค้าในต่างประเทศในประเทศเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งที่ผ่านมาเรามีการให้รางวัล GI ทั้ง 5 ระดับ มีตั้งแต่ระดับที่เป็น commitment นะครับระดับที่เป็น activity system cultural แล้วก็ network คือในแต่ละระดับที่ไต่ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ความแข็งแรงในการดูแลอุตสาหกรรมให้มีความเขียวก็คือการดูแลทั้งสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในโรงงานนะครับให้ดีเนี่ยก็เป็นไปสิ่งที่เราเป็นไปตามที่คาดหวัง ปีที่ผ่านมาเองนะครับก็มีอุตสาหกรรมที่เราพัฒนาให้เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมสีเขียว แล้วก็มีการได้รับการยอมรับจากทางจังหวัด ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศในเรื่องผู้ค้าต่างๆนะครับที่เอาตราอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยไปเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าสินค้าที่เขาซื้อไปมีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกไปได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทางจังหวัดเองก็มีการผลักดัน ทางท่านผู้ว่าเองก็มีการช่วยกันผลักดันนะครับที่ทำให้เดินไปได้ข้างหน้า ในขณะเดียวกันคนที่ได้รับอุตสาหกรรมสีเขียวเองเนี่ยในถึงอย่างเช่นในระดับที่5เนี่ยก็จะมีการผลักดันให้โรงงานที่อยู่ในเครือข่ายของตัวเองนะครับพวกที่เป็น supply chain ต่างๆเนี่ยเข้ามาตอบรับในการที่จะก้าวไปสู่อุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 2 ระดับ 3 ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นกลไกที่วันนี้เองเราก็มีการมอบรางวัลนะครับ <coughs> ให้กับอุตสาหกรรมสีเขียวทั้งหมดที่ได้รางวัลในปีนี้นะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกท่านครับ
มีแผนพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียวอย่างไรบ้าง
ครับเราก็จะวันปีนี้จะมีการขยับเกณฑ์ให้สอดรับกับทาง องค์บริบทต่างๆของโลกให้มากขึ้นนะครับเราก็จะเติมเรื่องของหลักๆคือจะมีเรื่องของ greenhouse gas ที่เข้าไปมากขึ้น เดิมมันก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการดูแลการวางแผนให้ตัวเองเป็น green เป็นหลัก แต่ปีนี้เองเนี่ยในความเป็น green มันก็มีหลายมุม ซึ่งมุมที่เราจะเน้นก็คือเรื่องของ greenhouse gas ที่จะมีการเติมเข้ามานะครับก็จะมีสิ่งที่เอามาตรฐานอื่นๆ เข้ามาเทียบเคียงมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เราจะพยายามจะผลักดันผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับ จะมีการรายงานผลต่างๆที่เข้ามาในเรื่องของการรายงานผ่านระบบ iIndustry iSingle Form ต่างๆ ซึ่งนอกจากผู้ประกอบการเองจะได้ประโยชน์ในการที่ได้รับรองได้ใช้ตราอุตสาหกรรมสีเขียว ได้รับการรับรองจากในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ พิสูจน์ทราบว่าเป็นของที่ผลิตในประเทศจริงๆ ซึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยในบริบทของด้านการค้าเนี่ยเราประเทศเราเนี่ยก็โดนตั้งคำถามจากสหรัฐเหมือนกันนะครับว่ามีสินค้าที่สวมสิทธิ์หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นสินค้าที่ทำในประเทศไทยแล้วไม่ได้ทำในประเทศไทยเนี่ยกลไกของอุตสาหกรรมสีเขียวกับกลไกของอุตสาหกรรมที่เป็นการกรอกผ่านระบบ iSingle Form จะเข้ามามีบทบาทที่ทำให้เราสามารถพิสูจน์ทราบได้แล้วก็เป็นที่เชื่อมั่นและก็ไม่เสียชื่อของประเทศไทย
โรงงานที่ได้รับ รางวัลเนี่ยได้มีสิทธิประโยชน์อะไร บ้าง
ครับก็เรียนว่าในปกติถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยที่ผ่านมาก็จะมีการติดตราสัญลักษณ์ลงไปในสินค้านะครับซึ่งก็ทำให้ประชาชนเริ่มรู้ก็จะมีคนประชาชนผู้บริโภคจำนวนหนึ่งที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของความยั่งยืนนะครับนอกจากนี้เองก็จะมีเรื่องของตราต่างประเทศนะครับ Thailand Trusted Mark เนี่ยของกระทรวงพาณิชย์เองก็ ให้การรับรองให้การเชื่อถือเรื่องของตรา GI นะครับซึ่งจะต้องได้อย่างน้อยระดับ 2 แล้วก็กำลังจะก้าวไปสู่ได้อย่างน้อยเป็นระดับ 3 นะครับที่ GI ระดับ 2 ระดับ 3 ก็จะได้รับตราของเครื่องหมาย Thailand Trusted Mark ซึ่งลูกค้าในต่างประเทศก็ให้การรับรองด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับการมาตรฐานการพัฒนาเรื่องของเงินทุนต่างๆนะครับผ่านทาง SME D Bank เรื่องของกองทุนต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของอวนะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมนะครับของที่ใช้ตัว GI เป็นตัวที่จะให้ทุนนะพิจารณาในการให้ทุนไปด้วย แล้วก็ของ SME Bank ก็ใช้ในกลไกในการให้เงินกู้ไปด้วยนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นอกจากนี้เองรางวัลอื่นๆของกระทรวงอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมอุตสาหกรรมดีเด่นต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ตัว GI เป็นตัวการันตีด้วยตัวหนึ่งกันว่าอุตสาหกรรมนี้เป็นผู้ประกอบการแบบไหน ในขณะเดียวกันการดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเวลาที่เรา กำกับโรงงานต่างๆเนี่ยโรงงานที่ได้ GI เราก็เบาใจเราอาจจะไม่ต้องเป็นการเข้าไปดูบ่อยมากเพราะจริงๆก็มั่นใจได้ในระดับที่เชื่อมั่นได้เลยล่ะว่าเขาเป็นผู้ประกอบการที่ดี ในขณะเดียวกันเราก็มีผู้ที่ได้รับรางวัล GI ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาเนี่ยเราก็ถอนมีการถอนรางวัล GI ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็ทำให้ ทั้งผู้ที่ได้ GI อยู่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ มีคนทำไม่ดี และทำให้เขาเสียชื่อไปทั้งระบบนะครับ ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้บริโภครู้ด้วย แล้วก็ทำให้สังคมโดยรวมรู้ว่าเรากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเราจริงจังกับการได้